Hey you nuklengton มื้อนี้กะสิพามากินยำจีนเด้อ ถ้าไผหลายๆคนได้มาลองซิมฮ้านนี้ บ่แน่ว่าเจ้าอาจจะติดใจ ฮ้านเพิ่นนี่มีเครื่องหลายอย่างให้เลือก สะอาดสดใหม่ และรสชาติก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว บ่อยากให้เชื่อ แต่อยากให้มาลอง ฮ้านยำจีนแม่นก ถ้ายำรวมทั้งผักทั้งซี้นกิโล 140,000 กีบ แต่ถ้าเป็นซี้นล้วนกิโลละ 200,000 ฮ้านเพิ่นตั้งอยู่ในตลาดโพนเค็งเด้อ ใกล้ๆทางเข้าเบื้องซ้ายมือ เปิดขายทุกมื้อตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนฮอด 8 โมงแลง
ຊີມເບິ່ງລູກ ມັນຊິສົ້ມບໍ່ ມັນຊິຫວານບໍ່? ແມ່ລິດໃສ່ສົ້ມ.
ເຜັດ. ໂອ້ຍ ປາກແດງ.
ຈັກໜ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານພຸ້ນລະຂາຍເຄື່ອງນີ້.
ເອົາແມ່ເຂົ້າກ້ອງນຳ.